เก้าล้านฮ้อนหลาย ได้เปิดพัดลมเป่าเบิ่งอ้าปากเลยพี่น้อง <laughs> เก้าล้านได้พัดลมอ้าปากเลยบ่หนีจากหน้าพัดลมเลย
ส่วนคุณก็มา
ได้พัดลมพี่น้องเอ้ย ฝนก็กำลังลิ้นซอแซซอแซมา เก้าล้าน ได้พัดลมติลูก เก้าล้านได้พัดลมเปิดหนา อ้าปากเลย เพิ่นเย็นเพิ่นได้พัดลม อ้าปากเลย เม็ดฝนลงพี่น้อง ฝนตกบัดนี้ควายตื่นเม็ดฝนมานะ <laughs>
แล้วก็บอก ฝนเม็ดใหญ่
เก้าล้านอยู่ในคอกจ้า แต่ว่าฝนตกเสียงสังกะสีดัง ถืกฝน ฝนตกจ้า ฝนตก เก้าล้านอยู่ในคอกนะลูก ปานนันกะลิ้นหอยอยู่ หอบแหกแหกอยู่ อากาศร้อน คือยกข้อตั้งพอวอแท้ครับ ฮะเก้าล้าน เฮ็ดข้อตั้งพอวอแต่ว่ากับแม่ใบไผ่ไหมฮะ เย็นบ่ลูก เย็นบ่เย็นบ่ เย็นบ่ลูกเออเฮ็ดหูลี่เลย เฮ็ดหูลี่เลย เย็นบ่ครับ เย็นบ่ครับเก้าล้านครับ โอ้แช่น้ำอากาศร้อนยามมื้อเว้นจ้า แช่น้ำสบายเลยทั้งแม่ทั้งลูก เห็นบ่ลูก เก้าล้าน เฮ็ดหูลี่เลยพี่น้อง เฮ็ดหูลี่เลยพุ่น <laughs>